อร่อยกันได้แล้ว ตัวนำของวันนี้ก็คือ ปลาช่อนแดดเดียวย่าง หมึกทอด กรอบกรอบเลย กรอบ นี่น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน แบบหวานกับแบบขม กินหมูนะแต่ใส่ขม ป่นปลาค่อ นำเหนือ นำเหนือ โอ๊ยตาย แรปไว้ ไม่ได้เปิด กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม และนี่คือแจ่วฮ้อนจ้า แจ่วฮ้อนหมู ผักเป็นสวน โอเค โอเคค่ะ อร่อยกันนะคะ <laughs> เสียงดัดจริตมาก <laughs> แม่เอาชามอ่ะ เนี่ยต้องใส่ถ้วยแล้วป่ะ ร้อน พอมันจะไปเลอะข้าวแล้วมันจะไม่อร่อย ตักราดไม่ได้เด้อ เสียของ ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสาร แจ่วฮ้อน ถ่ายย้อนแสงเลยบาดเนี่ย แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน นี่นะ มันคือแซ่บแท้เนี่ย ปลาช่อนย่างกับอะไรนะ แจ่วช่อนแดดเดียวกับแจ่วปลาย่าง ป่นปลาค่อ วันนี้มีแต่ปลาช่อน <laughs> อันนี้เขาโขลกจนแบบเนื้อเนียนเลยอะ ป่นแห้ง จุ้งจ่อม จุ้งจ่อมจากประโคนชัย วันนี้เปรี้ยวอร่อยแล้ว แจ่วฮ้อนมันก็ฮ้อนจริงๆ ค่ะ อากาศเย็น 16 ถึง 19 องศา แต่พอสายมาแม่เจ้าเอ้ย ฮ้อนจนแสบ ตอนนี้แขนเป็นไม่รู้กี่ชั้นแล้ว แขนจะดำตามเสื้อผ้าที่เราใส่ แขนสั้นมันก็จะดำมาก แขนยาวก็จะดำน้อย โอ้ย ตับกรุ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 บเลย เมื่อวานยังมีตับย่างอยู่นะ เนี่ย นี่คือตับย่าง จิ้มแจ่วปลาย่างเนาะ กับ กทม. เราจะทำแจ่วปลาย่าง ใส่ชายชั่วแมงดา กรอบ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  กรอบจริง กรอบจริงไม่อิงนิยาย เอามาจากสมุทรสาครจ้า กินกับข้าวใหม่ด้วย แซ่บหลาย แซ่บหลาย ข้าวใหม่นี้ไม่ใช่ของข้าวนาเรานะ ที่น้องเขาทำนาที่เขาเอามาให้ยังไม่ได้หุงเลย อันนี้ข้าวนาพิยุทธจากศรีเมืองใหม่ ฤดูข้าว ข้าวสารก็จะเยอะมาก เพราะต่างคนต่างมีนาและให้คนอื่นเขาทำ เขาก็ให้ข้าวมา ข้าวสารเอาไปแจกได้ แต่ข้าวเปลือกต้องขายก่อนนะ จะขายข้าวเปลือกซื้อตั๋วเที่ยวรอบโลกอยู่ <laughs> ข้าวเปลือกต้อง 2,000 ถุงปุ๋ยมั้ง ถึงจะพอค่าเที่ยวรอบโลก มา กินกันอร่อยกันค่ะวันนี้ ปลาช่อน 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 จะฮ้อน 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 ป่น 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 คนแก่ถ่ายรูปก็อย่างนี้แหละค่ะ จะเวียนหัวหน่อยนะคะ ขออภัยมากๆ ไม่ได้ตั้งกล้อง ตั้งกล้องแล้วก็วุ่นวายก็เดินไปเดินมา ทำโน่นทำนี่ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ ดูแบบเรียวๆ ขอบคุณนะคะ ขอให้โชคดีทุกคน ปีใหม่นี้ร่ำรวย ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง กินปลาแล้วจะฉลาดนะคะ เอ๊ะ ปลาช่อนนาย่าง ปลาค่อนาย่างเด้อ จ้า ปลาช่อนนาย่าง ปลาช่อนนาแดดเดียวย่าง ดีครับ ดีครับ กรอบ แดดเดียว ย่างเตาถ่าน เสร็จแล้วก็มาใส่หม้ออบลมร้อน มันก็แซ่บปานหยังแล้ว กินกับแจ่วบองเนาะ ปลาช่อนนาย่าง ข้างหลังก็สวย ช่อนนาจริงๆ จ้า ปลาช่อนนาจริงๆ นะคะ ตัวบักใหญ่นะ เหมือนปลากรอบเลยเนาะ ปลาช่อนนาย่าง เนื้อดี เขาคงวิทย์สะแหละ พร้อมแล้วจ้า ป่นปลาค่อ ป่นปลาช่อน ป่นแห้งนะคะ ใส่น้ำอุจุ อร่อย เนื้อปลาช่อน <coughs> นามันก็จะหวาน หวานแซ่บหวานนัว ป่นเยอะแบ่งกินทีละน้อย ทีละน้อย ป่นเราจะเป็นป่นข้ามปีเลยนะเนี่ย ป่นแซ่บ ป่นนัว ป่นปลาค่อบ้านเฮา ดูเนื้อดิ เขาโขลกละเอียดมาก ป่นปลาค่อค่ะ ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ กินข้าวอยู่ในครัวหลังบ้านนี่แหละ ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่อ แห้งทอดพร้อมแล้วจ้า กรอบๆ เลย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ กับข้าวต้ม ข้าวต้มก็อร่อย กรอบมาก ทอดไฟอ่อน น้ำมันน้อยๆ ค่อยๆ ทอดทีละสี่ห้าตัว จะได้สวยๆ ต้องทอดใจเย็นๆ สุกไว แต่อย่าใช้ไฟแรงนะคะ วันนี้อร่อยกับปลาหมึกแห้งทอด นะ ตัวน่ากิน ปลาหมึกจากสมุทรสาครจ้า ปลาหมึกแห้งทอด ทอดเสร็จแล้วจ้า หมึกแดดเดียว งามบ่ ทอดร้อนๆ กรอบๆ เลย ร้อน กรอบๆ กรึบๆ เลย กรุบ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  กรุบกรับกรุบกรับ กรอบ หมึกแห้งทอด ทอดเสร็จแล้วจ้า ฮ้อนที่บ้านก็มาอีกรอบแล้วนะคะ ผักบุ้ง ผัก ทำที่บ้านไม่ต้องอะไรมากมาย ผักกาดขาว เน้นใบชะพลู เสริมใบชะพลูอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะ ขออวดหน่อยนะว่าใบชะพลูมันเยอะ เราไม่ได้ปลูก <laughs> บางทีเราก็แอบไปเก็บที่ ไม่ได้แอบหรอก ก็เดินไปเก็บแหละ มันอยู่หลังบ้านหลานทองเนี่ย ไม่ได้ซื้อได้ขาย ตลาดก็กำละ 10 บาท เบ้อเร่อเบ้อร่าเยอะแยะ ฉีกมาหน่อยมันจะได้มีกลิ่น ใช้มือฉีกฉีก โหระพาก็ฉีกฉีก วันนี้ใส่สลัดด้วย ใส่ผักสลัดไปด้วย แจ่วฮ้อนจ้า แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนหมู แล้วสำหรับแจ่วฮ้อน เราจะต้มในกระทะเลย กระทะโคลิคิงนี่แหละ ไม่ต้องใช้หม้อไฟ เพราะต้มกินเลย แจ่วฮ้อนหมู แจ่วฮ้อนหมู ผักบุ้ง เน้นใบชะพลู ใบชะพลู หลังร้านทองเยอะมาก หลังบ้านนี่แหละ เยอะมาก ใบมะกรูดก็เยอะ มาทีไรก็กิน กิน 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 ใส่เส้นด้วย ใส่วุ้นเส้น แจ่วฮ้อนใส่วุ้นเส้น
ตกแกง
อันนี้เนื้อ แจ่วฮ้อนเนื้อ อันนี้แจ่วฮ้อนหมูนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างตั๊ว มาบ้านเฮากินเอากินเอา เบิ่งควัน ควันฮ้อนด้วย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 อยู่ แกบกะแกบ เอาจัดไปลุย ปลาจ่อมกะส้มแล้ว โอ้ย คือจั่งไผสิมาเฮือนเฮา เฮาเลี้ยงถ้วยดีแท้
มันได้อีกรสชาติหนึ่ง
แจ่วฮ้อนเนื้อ กับแจ่วฮ้อนหมูหมดไปหนึ่งหม้อ แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน ปลาหมึกแม็ก สมุทรสาคร ปลาแดดเดียว ปลาค่อแดดเดียว บ้านข้อยเอิ้นปลาค่อเด้อ ที่เว้านี่คือสำเนียงศรีสะเกษเด้นี่ ปลาค่อ ปลากินแบบนั่งกินแคลบแคลบแคลบ อย่างกับแครกเกอร์ ปลาค่อนา ตึงตึง เอา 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 ชามะนาว แก้ง่วง แก้หิว แก้แฮงก์ใช่ไหม อันนี้กาแฟดำ ชามะนาวกับกาแฟดำ กินชามะนาว แก้แฮงก์ แก้เมื่อย แก้เพลีย แก้ง่วง <laughs> ตาสว่างวาบ ตาสว่างวาบวาบ ตาสว่างวาบวาบ มาซื้อของที่โกลบอล โกเบ้าโกเบ้าโกเบ้า ชามะนาว